สวัสดีครับจากร้านทูนเซอร์วิสนะครับวันนี้นะครับทางร้านจะ รีวิวเครื่องกลึงเล็กนะครับ ดับเบิลยู เอ็ม สองหนึ่งศูนย์ วี อาร์ นะครับ เป็นตัวนี้นะครับของแถมนะครับ ก็จะมีชุดด้ามที่เจ็ดด้ามนะครับมีดกลึงปอกกลึงปากหน้านะครับมีดเจาะร่องมีดกลึงเกลียวนอกเกลียวใน มีดขวานนะครับขวานรูในแล้วก็จะมีด้ามประแจให้ทุกด้ามนะครับให้ทุกด้ามของนี้มีแม่มีดให้สองกล่องนะครับมีเวอร์เนียหนึ่งตัว มีศูนย์เป็นศูนย์ตายนะครับแล้วก็มีหัวจับดอกสว่าน นะครับตัวพีจะปลาให้พร้อมนะครับมีชุดเฟืองเกลียวนิ้วเกลียวมิล แล้วก็ตัวนี้เป็นฟันกลับหัวจับห้านิ้ว ประแจแล้วก็คู่มือนะครับคู่มือหนึ่งเล่ม นะครับคู่มือหนึ่งเล่มแล้วก็มีของเครื่องมือ นะครับของเครื่องมือหนึ่งกล่อง ส่วนตัวเครื่องนะครับการทำงานของเครื่องง่ายๆนะครับเสียบปลั๊กไฟสถานะโชว์ขึ้นทันทีนะครับเราเปิดเครื่องปกติได้เลย นะครับเมื่อเราเปิดเครื่องเครื่องก็ทำงานได้เลยนะครับทีนี้ตัวนี้พิเศษตรงไหนนะครับพิเศษที่มี feed direction นะครับก็คือตัวนี้นะครับตอนนี้ feed อยู่ที่ตรงกลางนะครับก็ตัว feed ก็จะไม่ทำงานนะครับเวลาเราหมุน feed ไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับตัว feed direction ก็จะทำงานทันทีนะครับสามารถ forward reverse ได้เลยนะครับสำหรับ feed direction หมุนได้เลยนิ่มนะครับนิ่มมาก โอเคเห็นไหมครับนิ่มมากเลยอ่าทีนี้เวลาเราจะเดิน auto นะครับเราก็กด feed เดิน auto ได้อ่าตัวนี้มีเพิ่มขึ้นมานะครับมีนาฬิกากลึงเกลียวเพิ่มเข้ามาให้ด้วย ครับกรณีที่เราเดิน auto นะครับแล้วก็กดสับ auto ได้เลยนะครับพอเราสับ auto เสร็จแล้วนะครับเราก็มาเปิด feed direction ได้นะครับจะจะเปิด feed direction ก่อนหรือจะสับ auto ก่อนหรือจะสับ auto ก่อนแล้วเปิด feed direction ก็ได้หมดเลยนะครับเห็นไหมครับ ใช้งานง่ายมากนะครับกรณีกลึงมาถึงจุดกำหนดแล้วนะครับเราสามารถที่จะกดหยุดได้เลย นะครับโดยปิดที่ feed direction จะเดินกลับนะครับแล้วก็กลึงชิ้นงานกลับแล้วก็อ่า reverse นะครับตัว feed direction ได้เลยตัวนี้ใช้งานง่ายมากนะครับใช้งานง่ายมาก อ่ะผมทำไปดูอีกทีนึง เห็นไหมครับใช้งานง่ายจริงๆตัวนี้นะครับเราจะมารีวิวการใช้งานของเครื่องจริงนะครับโดยการกลึงชิ้นงานจริงให้ลูกค้าดู นะครับกรณีที่เราจะยกเลิกนะครับเราจะปิด feed direction นะครับหรือจะยกตัว stopper ขึ้นมา ตัวอ่ามือโยกนะครับมือโยกขึ้นมายกขึ้นมาเครื่องก็หยุดทำงานทันทีนะครับกรณีที่ ตัวเครื่องนะครับมาอยู่ใกล้กับตัวหัวชิ้นงานนะครับเราสามารถที่จะ เปิดฝา cover นะครับขึ้นเครื่องก็จะหยุดทำงานทันทีนะครับโอเคตัวนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเรามารีวิวการใช้งานจริงของเครื่องดูไปชมกันต่อเลยนะครับ ตัวนี้เดิน auto นะครับกินไปกินกลับ ป้อนชิ้นงานเข้าแล้วก็กินไปได้เลยนะครับ โดยใช้ feed direction ในการปรับตั้งการกินชิ้นงานนะครับ ก็เดิน feed ไป feed กลับ ตัวนี้นะครับจะทำให้ชิ้นงานของเรานะครับทำงานได้เร็วขึ้นป้อนชิ้นงานแล้วก็ forward นะครับเดินกินชิ้นงานเข้าไป แล้วก็หยุด feed direction นะครับป้อนชิ้นงานเข้าไปอีกแล้วก็เดิน feed direction กลับนะครับ ป้อนไปป้อนกลับนะครับชิ้นงานจะทำงานได้ เร็วขึ้นเยอะนะครับการป้อนชิ้นงานนะครับเราป้อนครั้งละ สองถึงสี่ขีดนะครับ โอเคอันนี้ครับเครื่องกลึงเล็กนะครับ ไม่มีข้อกำหนด นะครับตั้งมุมมีดตามที่มีดสามารถตัดเหยื่อชิ้นงานได้เลยนะครับ ป้อนเข้านะครับ ครั้งละสองถึงสี่ขีดนะครับเดินกินปกติไปได้เลย อันนี้คือผิวด้านในนะครับ เครื่องกลึงเล็กนะครับเราค่อยๆกลึงไปเรื่อยๆนะครับ ใช้เวลาหน่อย แต่คุณภาพชิ้นงานนะครับรับประกันได้ หลังจากที่เรากลึงชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะได้ชิ้นงานเงาสวยงามนะครับ แบบนี้นะครับเงาเงาเลย ทีนี้เป็นงานใหญ่นะครับกลึงเทสให้ดูก่อน เงาวิ้งนะครับ ทุกด้าน กินชิ้นงานครั้งละสองถึงสี่ขีดนะครับ ทีนี้จะกิน ใช้แบบ feed direction นะครับกินไปกินกลับ ตัวนี้ชิ้นงานโตห้าสิบมิลนะครับ ตัวนี้เราเดินแบบ forward ของ feed direction ไปก่อนนะครับ พอสุดทางนะครับเราก็ปิด feed direction ไว้แล้วก็เดินกลับ โดยป้อนชิ้นงานเข้าไปอีก ศูนย์จุด ศูนย์จุดสอง นะครับก็คือสี่ขีดนะครับสองขีดคือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับสี่ขีดก็คือ ศูนย์จุดสอง มิลนะครับ ชิ้นงานเดินมาเรื่อยๆนะครับเมื่อชิ้นงานเข้ามา ใกล้ถึงหัวเครื่องนะครับเราก็เตรียมตัวปิด feed direction นะครับ ปิด feed direction นะครับตัวนี้นะครับจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นเยอะ นะครับป้อนชิ้นงานเข้าไปอีก สองถึงสี่ขีดนะครับ แล้วก็เดิน feed direction กลับนะครับตัว feed direction นะครับไม่ต้องกังวลว่าเราจะเดินผิดทิศทางนะครับเราจะมีลูกศรบอกไว้ นะครับว่าเราเดินหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยจะเดินเข้าหรือเดินออกนะครับ นะครับอย่าลืมนะครับตัวตะขอนะครับเกี่ยวเศษนะครับจะใช้มือดึงนะครับ ใช้มือดึงไม่ได้นะครับเดี๋ยวเศษบาดมือนะครับ เงาแบบหาที่ติไม่ได้เลยนะครับ เงาวิ้งนะครับ หาที่ติไม่ได้ หลังจากที่เรากลึงตัวนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะไปกลึงด้านหน้าให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคทีนี้เราก็เตรียมปิด feed direction นะครับ เรียบร้อยนะครับอยู่ตัวด้านหน้าที่เราเรากลึงเสร็จเรียบร้อย ทีมงานก็ไปเรื่อยๆนะครับทีมงานก็ไปเรื่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวตัว ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาอยู่ที่เส้นขอบนะครับเส้นขอบของชิ้นงาน แต่ผมก็จะปิด feed direction นะครับ ถึงขอบปุ๊บนะครับเราก็จะปิด feed direction ให้ แบบนี้นะครับป้อนชิ้นงานเข้าไปเดิน feed direction กลับได้เลยนะครับ อาจจะมีสถานบ้างเพราะว่าตัวที่เป็นมุมองศานะครับมันเข้ามุมฉากพอดี นะครับมันเข้ามุมฉากพอดีแต่ครั้งต่อไปเราไม่ต้องให้วิ่งชนนะครับเราไม่ต้องให้วิ่งชนเราแค่เอาไว้ใกล้แล้วก็เดิน manual ต่อได้เลยนะครับโอเคเมื่อเราเดิน feed direction กลับมานะครับ จนสุดแล้วนะครับเราก็ปิด feed direction อีกทีนึง ป้อนชิ้นงานเข้าไปนะครับ สองขีดถึงสี่ขีดนะครับแต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับจะจับ dimension ของชิ้นงานนะครับต้องวัดขนาดก่อนนะครับก่อนที่จะป้อนชิ้นงานตัวนี้เราจะกลึงผิวเทียบให้ดูก่อน รับรองผิวมันเงานะครับ อย่างเคสตรงนี้นะครับจะถึงตรงจุดมุมแล้วนะครับเราก็หยุดกด stopper ไว้ก่อน แบบนี้แล้วก็เดิน manual ต่อ ป้อนชิ้นงานออกมานะครับ ใช้งานง่ายนะครับสามารถเดิน feed direction เข้าออกได้เลย รอบสุดท้ายนะครับ กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูนะ แบบยาก หลังจากที่เรากลึงชิ้นงานเสร็จนะครับ ตัวนี้เนี่ยผิวมันสวยนะครับเงา คุณภาพเกินราคามากนะครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูผิวชิ้นงานใกล้ๆกันนะครับ เรามาดูกันชัดๆนะครับหลังจากที่กลึงชิ้นงานเสร็จแล้วตัวนี้ diameter ห้าสิบมิลนะครับ อย่างเงานะครับอย่างเงา ชิ้นงานนะครับหลังจากที่เรากลึงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างสวยครับบอกเลย สวยมาก เงาวิ้งนะครับ ใครสนใจนะครับทักสอบถามเข้ามาได้